สวัสดีครับอาจารย์ทาง YouTube ทุกท่านนะครับเนาะอาจารย์นกเขาใหญ่คนมักนกเขาใหญ่ทุกท่านครับผมมื้อนี้มา พามาเบิงชานนกเขาใหญ่เฮาครับผม เฮ็ดพึ่งเสร็จนะครับเนาะมื้ออื่นก็สิได้เฮ็ดสีครับผม ชุดนี้เป็นนกกึ่งวิ่งกึ่งย่างกึ่งแล่นครับผมนี่ เออยี่สิบสามนิ้ว ครับตัวนั้นสายแล่นโดยตรงครับมัน ยี่สิบสามนิ้วมียี่สิบสองนิ้วก็มีครับผม ชุดนี้ก็มีอยู่เก้าใบ มีเจ้าเข้าเจ้าของเบิดแล้วครับ อาจารย์ เออ มีเจ้าเข้าเจ้าของเบิดแล้ว นี่ยี่สิบสองนิ้วครับผม ยี่สิบสองนิ้วราคาพันสี่ครับ พันสี่นี่ เอ๊บ รุ่นนี้มีสามใบเจ้าเดียวกันเอาครับผม นี่สามใบ พี่ใส่ระบบพี่น้องใบหนึ่ง อันนี้เป็นพันเอ็ดครับผม พันเอ็ด อีกใบหนึ่งหายแล้วครับ เอามาพ่อๆครับผมโอ้ยครับพี่น้องเอ้ย ใบนั่นมีหัวแล้วก็เลยบ่ได้เอามา <laughs> เอาชุดนี้ ยี่สิบสองนิ้วเท่ากันนี่ใบนี้พันเอ็ดครับรุ่นพันเอ็ดนี่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยรวมส่งครับ อ่า ชุดเดียวกันใส่กันเป๊ะ เอามาเบิ่งชุดใหญ่ ชุดใหญ่ครับผมนี่ ชุดยี่สิบสามนิ้วชุดนี้ เป๊ะครับ รุ่นใหญ่มีหาใบ ครับผมนี่ เรียบร้อยรอเฮ็ดสีพรุ่งนี้เนาะครับเนาะ เอาบ่บ่หลายอย่าห่างเนาะพี่น้องเนาะบัดนี้ก็สิได้ขอตัวกันครับผม โอเคครับสวัสดีครับผม